ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาววันนี้มาพบกับบ่าวอ็อดสังคมคือเก่าวันนี้บ่าวอ็อดสิพามาเที่ยว ในเมืองครับ เมืองอำเภอ
ท่าบ่อ
ท่าบ่อจังหวัดหนองคายบ้านเฮาเราจะมาดูสามล้อสกายแลบยังมีอยู่หลงเหลืออยู่ใน อำเภอท่าบ่อเนาะสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับฝากช่องน้ำเด้อป๋าเด้อ
ครับ
บ่าวอ็อดสังคมเดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไปเดินเบิ่งตลาดพร้อมแล้วก็ เราจะไปเบิ่งว่า ตลาดในอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเฮานี่เจริญเยอะเจริญขึ้นเยอะสมัย 20 ปีขึ้นหลังที่บ่าวอ็อด ได้เข้ามาอยู่ในจังหวัดหนองคาย คืออำเภอเล็กๆเนอะอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่สังคม บ่าวอ็อดก็มาอยู่อำเภอสังคมเนาะพี่น้อง แต่ว่าวันนี้บ่าวอ็อดก็ได้มาทำธุระอยู่อำเภอท่าบ่อก็เลย ตั้งแต่สงกรานต์ก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ ให้ FC ได้เบิ่งแล้วขอถอดแมสด้วยครับเด้อพี่น้อง ครับผมเห็นหน้ากันจะวันนี้บ่าวอ็อดสิมา พาเดินดู ตลาดว่า สินค้า บ้านเฮานี่มันราคาเท่าไหร่เนาะวันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งที่ว่าบ่าวอ็อดมาทำธุระเนาะในท่าบ่อก็ใกล้ถึงเวลาเลือกตั้งแล้วเนาะก็หลาย ๆพรรคที่ว่าเขามาหาเสียงกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นพรรคอะไรเนี่ยตรวจเด้อ อันนี้จะเป็น พรรคอะไรนะพ่อ อ๋อประชารัฐครับพี่น้องประชารัฐ ผู้สมัครก็ศักดาครับผมกิน จันสุวรรณนะพี่น้อง อันนี้ ของพรรคประชารัฐเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวอ็อดพาไปชมกันเลยว่า มีอะไรขายบ้างในอำเภอท่าบ่อเดี๋ยวพ่อผมไปก่อนเนาะพ่อเนาะฝากช่องน้ำเด้อพ่อ บ่าวอ็อดสังคม วันนี้ช่องบ่าวอ็อดสังคมก็เลยมา เดินเล่นท่าบ่อมารีวิว จังหวัดหนองคายบ้านเฮาก่อนในอำเภอท่าบ่อสวัสดีครับ อันนี้เป็นสามล้อสกายแลบก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมพี่น้อง บ่าวอ็อดก็ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่สงกรานต์เนาะวันนี้ก็เลยใช้เวลาแป๊บๆหนึ่งที่ว่าเรามาทำคลิปกันสักหน่อยหนึ่งเมื่อบึงสกายแลบนี่แหละสมัย 20 ปีขึ้นหลังบ่าวอ็อดมาหนองคาย ครั้งแรกบ่าวอ็อดก็มานั่งรถสามล้อสกายแลบนี่แหละพี่น้อง เนี่ยเป็นสามล้อ ชาติไหนๆเขาก็นั่งพี่น้องสปป.ลาวก็ดีหรือว่าจะเป็น พม่าหรือว่าจะเป็นฝรั่ง ทุกประเทศเนาะก็นั่งได้พี่น้อง เพราะว่าบ่าวอ็อด จะมาทำคลิป คลิปหนึ่งเนาะหลังจากสงกรานต์ไปแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ FC เท่าไหร่วันนี้ก็มีเวลาวันหนึ่งเราจะ มาทำคลิปในอำเภอท่าบ่อเนาะมาเบิ่งเนาะ เป็นยังไงพ่อเศรษฐกิจดีไหมรถวิ่งคนหลายไหมทุกมื้อนี่
บ่หลายบ่หลายเศรษฐกิจบ่ค่อยดีปานใด
บ่ปานใดเนาะ
ครับ
บ่ปานใดเนาะพ่อเนาะทุกวันนี่เนาะ
ครับ
บ่หลายปานใดเพราะว่ามันบ่คือสมัยนั้นเนาะ
150 บาท ซื้อหอยตาแดง 250
เพราะว่าแต่ก่อนนี้คนมันเยอะอยู่แต่ว่ารถมันบ่หลายเนาะทุกมื้อนี้รถส่วนตัวหลายแล้วไปอีกอย่างหนึ่ง
แม่น
นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยเที่ยวปานใด
เบาบางลงหลาย
ครับผม เงินบ่ค่อยดีเศรษฐกิจบ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมฝากช่องน้ำด้วยพ่อบ่าวอ็อดสังคมครับช่อง YouTube เพราะว่าช่วงนี้มันเงินไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าเขาก็เลยไม่อยากเที่ยวกัน
โอ้
เพราะว่า
สัมผัสอะไร
ทุกมือนี่เงินทองนี่โอ้โหหายากเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีปานใดฝากน้ำเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านสองฝั่งไทยลาวก็ดีวันนี้บ่าวอ็อดสังคมก็ บ่ได้เห็นหน้าโดนก็คิดถึงอยู่คือเก่าแล้วพี่น้อง FC เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไปเบิ่งผลไม้ไปฝากยายก่อนไม่รู้ว่าจะได้อะไรเนาะพี่น้อง เป็นผู้เฒ่านะที่เป็นส้มเขียวหวานไปสั้นนะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าสินค้าในอำเภอท่าบ่อมีอะไรบ้างไปพี่น้องบ่าวอ็อดสิพาไปครับ ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวอ็อดสังคมน้ำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอ็อดสิพาไปนี่ในเมืองท่าบ่อครับสี่แยก ห้าแยกท่าบ่อพี่น้อง บ่าวอ็อดจะพาไปครับพี่น้องฝากช่องน้ำเด้อ เราจะไปดูว่าเราจะซื้ออะไรให้ยาย เดี๋ยวเราไปดูแล้วว่า มีส้ม เขียวหวานแล้วเราค่อยไปเบิ่งกันว่าในตลาดท่าบ่อนี่20 ปีแล้วที่บ่าวอ็อดไม่ได้มา ตั้งแต่ยังบ่เจริญทุกมือนี่โอมาตรงนี้จำไม่ได้เลย เดี๋ยว บ่าวอ็อดจะไปดูว่า มีอะไรขายบ้างเนาะในฝากช่อง YouTube น้ำด้วยพี่น้อง FC ทุกท่านสองฝั่งไทยลาวก็ดี ทางอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่สังคมหนองคายโพตาก ทุกที่ที่ว่าอยู่ในเขตในจังหวัดหนองคายฝากน้ำเด้อพี่น้องบ่าวอ็อดสังคมพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube บ่าวอ็อดจะพาไปเบิ่งว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า20 ปีที่บ่าวอ็อดบ่ค่อยได้เข้ามาตลาดเนาะพี่น้องไปเลยพี่น้อง มีอะไรบ้าง เดี๋ยว พี่น้องจะได้ชมกันอันนี้เป็นหนังพี่น้องเป็นหนังเขาขาย มัดหนึ่งก็ประมาณ100พี่น้อง มัดหนึ่งก็จะประมาณ100ครับพี่น้องวันนี้เราก็จะมา พา FC มาเบิ่งว่าในตลาดท่าบ่อเจริญมากเนาะ เจริญเพิ่นจะมีขายของ หลายๆอย่างมีฮอด ไข่น้ำไข่ตัวไข่เข้า ทุกอย่างพี่น้องที่ว่าได้เข้ามาในอำเภอท่าบ่อเนาะก็มาแวะเบิ่งตลาดผลไม้ ก็มีครับ ช่วงนี้กำลังทุเรียนกำลังออกพี่น้องนี่ครับทุเรียนกำลังออกแล้วบ่าวอ็อดจะไปรีวิวว่าเราจะไปซื้ออะไรกันบ้าง เงาะก็มีครับเดี๋ยวนี้ เงาะ1 โลหนึ่งประมาณ50 บาทพี่น้องฝั่งไทยเด้อพี่น้องเงาะออกใหม่ประมาณ50 บาทครับ พี่น้องบ่าวอ็อดสิมารีวิวว่า ป้าตลาดท่าบ่อนี่บ่ได้มา20 ปีเจริญขึ้นหลายพี่น้อง มาตั้งแต่บ่าวอ็อด อายุ20 ปีขึ้นหลังเนาะ20 ปีขึ้นหลังเดี๋ยวนี้บ่าวอ็อดก็40 กว่าปีแล้วครับพี่น้อง บ่ได้มาเที่ยวเลยก็เริ่ม มาตอนนี้ก็ได้มาทำคลิป ทำช่อง YouTube บ่าวอ็อดสังคม channel ด้วยเด้อพี่น้องฝากนำเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านของฝั่งไทยลาว เราจะดูว่ามีอะไรขายบ้างปลาเงาะเดี๋ยวนี้โล50เนาะแม่เนาะ
จ้าโล
โลละ50 บาทพี่น้องบักเงาะโลละ50เด้อพี่น้อง เพราะว่า เศรษฐกิจทุกวันนี้บ่ค่อยดีปานใดเนาะแม่เนาะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ปานใดพี่น้อง มันจังไดล่ะ จะให้บ่าวอ็อดพูดจังไดล่ะพี่น้อง เพราะว่ามัน ผลกระทบกันเบิดพี่น้อง ถ้าเอาไว้ เลือกตั้งใหม่วันที่14เนาะ
110
พี่น้องเขาจะมาดูว่า ท่าบ่อเปลี่ยนไปเยอะอำเภอท่าบ่อเปลี่ยนไปเยอะ
โอ้ยถ้าบอกกันจะเลิศหลายแล้วเนาะ
เจริญหลาย20 ปีขึ้นหลังเนาะแม่เนาะ
แม่น
ฝากน้ำเด้อแม่บ่าวอ็อดสังคมช่อง YouTube
จ้า
ครับผมพิมพ์เข้าไปเลยบ่าวอ็อดสังคม พิมพ์
จ้า
นี่แหละครับ แล้วเราจะมาดูว่าท่าบ่อเจริญหลายสวัสดีครับป๋า อำเภอท่าบ่อครับผมเรามาเดินตลาดว่า ผู้ใดไปมาก็จะมาหาแวะซื้อแนวกินแนวอยากก็มาเดินเล่นตลาดท่าบ่อก่อนเด้อพี่น้อง
บอกเขามาชื่อปอเปียไปกินเด้อเปียเธอแซ่บๆจ้าปากกายอทอด
โปเปียะเนาะ โปเปียะ กระยอทอดก็มี
จ้า
แต่ว่าบ่าวอ็อดเป็นคนภาคกลางเนาะเป็นคนไทยก็มาอยู่อีสานก็
จ้า
หลายปีแล้วครับ อยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเขานี่แหละ จนได้เฮ็ดช่อง YouTube
โอ
ครับผ้มช่องหนึ่งจนได้เฮ็ดช่อง YouTube
จ้าปอเปียจ้ะ
วันนี้เราจะไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในว่า มีอะไรเยอะแยะไปเบิดเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวอ็อดสิพาไปรีวิวว่ามีอะไรขายกันบ้าง วันนี้มีส้มพร้อมเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาซื้อของฝากยายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่า มีอะไรขายป้าด เป็นพวกของไส้ พวกกระเป๋าพวกสารพัดเนาะพี่น้อง ที่ว่าไอ้นี่ แต่ว่าเมืองหนองคายก็เป็นเมืองน่าอยู่จังหวัดหนึ่งเนาะแม่เนาะ โอ้ที่ท่องเที่ยวหลายพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง วัดหินบักเป้งเอ้ย วัดถ้ำดินเพียง น้ำตกทานทิพย์ทานทอง
อันนี้มาแบบนี้
วัดหลวงพ่อพระไสยวัดหลวงพ่อองค์ตื้อ แล้วก็จะได้ชมผลงานคลิปต่อไปของบ่าวอ็อดไม่นานเกินรอครับพี่น้อง
นี่มาเลย
ฝาก FC สองฝั่งไทยลาวก็ดี ถ้ากลับไหนบ่าวอ็อด
บอมันได้เป็นคู่ด้วยนะ เอาเป็นชุดป่ะคะ
ยังไม่มีคนติดตามหลักพันนี่บ่าวอ็อดจะไม่
อันนี้เป็นแผ่นแบบนี้ป่ะคะ เท่าไหร่
พยายามทำต่อไป
ตัวไหนแบบนี้
ทำจนแบบให้ FC ได้รู้ว่า
เอานี่บอกเอานี่บอก เอานี่บอก
คนคนหนึ่งจากคนเคยลำบาก มาหลายชีวิตผ่านๆมาคนลำบากที่ว่าสู้จนมีทุกวันนี้ จนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง จน คนนับหน้าถือตาได้บ่าวอ็อดสังคม อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายบ้านเฮาเราต้องมารีวิวอยู่ในจังหวัดก่อนเนาะก่อนจะไปประเทศไหนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนเนาะเราก็มาดูกันว่า ใครมาเที่ยวก็เรามาซื้อหาซื้อเสื้อผ้ากันเนาะซื้อเสื้อผ้าในอำเภอท่าบ่อก็ดีเด้อ เสื้อผ้าก็เยอะพี่น้อง ของกินก็หลายพี่น้อง เป็นผลไม้อยู่ด้านนู้นทางนี้ก็เป็นด้านเสื้อผ้า ข้างหลังนี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะพี่น้อง มาในอำเภอท่าบ่อ ว่าบ่าวอ็อดแนะนำมาว่าโอ้โหแน่นอนมาเที่ยว เที่ยวที่ไหนก็ไม่เที่ยว เที่ยวจังหวัดหนองคายครับพี่น้อง เขตริมโขงสองฝั่งไทยลาวเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้บ่าวอ็อดทิ้งท้ายไว้ที่นี่คลิปหน้าเราค่อยว่ากันใหม่ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ